วันนี้พี่บอล มาพูดในส่วนของตัว ADVANC เป็นการ preview งบ
ครับ
เมื่อกี้นี้ทีมกลยุทธ์เลือกเป็น top pick ด้วย เดี๋ยวมาฟังในเชิงของปัจจัยพื้นฐานนะครับว่า มันดีอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวให้พี่บอลเริ่มเลยครับ
โอเคก็สวัสดีนักลงทุนนะครับก็ ADVANC นะครับเดี๋ยวเราเล่าธีมก่อนเดี๋ยวเราลง detail ว่าวันนี้เราทำอะไรกับตัว
ครับ
ADVANC นะครับ ADVANC เนี่ยเรา buy นะครับ target สองร้อยเจ็ดสิบห้านะครับถ้าเกิดนักอาทิตย์กับนักลงทุนจำได้เนี่ยเราชอบกลุ่ม
อืม
ไอ ซี ที นะครับเราชอบ True เราชอบ ADVANC
ครับ
ด้วยเหตุผลที่เรา bullish ไอ้ตัว sector จากเรื่องของการแข่งขันที่ลดลงนะครับการแข่งขันที่ลดลงนำมาซึ่ง อาร์ พี ยู หรือว่ารายได้ต่อเลขหมาย
ครับ
นะครับที่เขาเคยแข่งกันแรงๆเนี่ยตอนนี้มันขาขึ้นแล้วเราคิดว่ามันจะขึ้นแบบนี้อีก สองถึงสาม ปีเพราะฉะนั้นการขึ้นรอบนี้เราบอกว่าอยู่ในช่วงต้นของการเพิ่มขึ้นของ
อืม
อาร์ พี ยู อาร์ พี ยู เพิ่มแปลว่าอะไรฮะแปลว่ารายได้เพิ่ม
ครับ
นะครับขณะที่เรื่องของค่าใช้จ่ายนะครับพอมันแข่งน้อยเรื่องของ marketing expense นะครับมันก็แทบจะไม่จำเป็น
อืม
ทุกคนเนี่ย control เรื่องของ marketing expense หนักมากนะครับเพราะฉะนั้นภาพก็คือว่า cost ต่างๆก็ดูเหมือนจะไม่ขึ้นรายได้เพิ่มต้นทุนคงที่แปลว่ากำไรขาขึ้น
ครับ
นั่นคือธีมของเรา ADVANC เนี่ยมีเพิ่มเติมก็คือว่า เป็นบริษัทที่เรารู้อยู่แล้วว่าเป็นหุ้นปันผล
อืม
นะครับแล้วเราออกมาก่อนหน้านี้ว่าในช่วงไตรมาสสองเนี่ย ADVANC ดูน่าสนใจเลยในมุมของการที่ว่า ADVANC จะมีการจ่ายเงินปันผลระหว่างกาล
ครับ
นะครับ study ของเราก็คือว่าทุกครั้งที่ ADVANC จะมีการจ่ายเงินปันผลไม่ว่าจะเป็นระหว่างกาลหรือ เงินปันผลปลายปี
ครับ
ราคาหุ้น ADVANC ไม่เคย underperform ตลาดนะครับในช่วงสองเดือนก่อนขึ้น เอ็กซ์ ดี รอบนี้เนี่ยเป็นการ
อืม
เข้าสู่ช่วงไตรมาสสองนะครับ ในอดีตที่ผ่านมาเขาจะขึ้น เอ็กซ์ ดี สำหรับเงินปันผลระหว่างกาลเนี่ยประมาณกลางเดือนสิงหา นะครับนั่นแปลว่าย้อนหลังกลับไปสองเดือนก็คือตอนนี้แหละ
ใช่
ที่ราคา ADVANC เนี่ยจะไม่ underperform ตลาดแล้ว
ครับ
นะครับเดี๋ยวเราลง detail ว่ามันน่าจะเป็นแบบนั้นจริงๆนะครับนั่นคือธีมของเราที่เรา push ในตัว ADVANC นะครับมาดูเรื่องของไตรมาสสองว่าเมื่อเรา push ตัว อาร์ พี ยู ว่ารายได้เพิ่มต้นทุนไม่เพิ่มละมันเป็นแบบนั้นจริงๆหรือเปล่าในไตรมาสสองนะครับเราทำ earning ออกมาสำหรับไตรมาสสองเนี่ยอยู่ประมาณสัก แปดพันหกร้อยห้าสิบล้านนะครับเพิ่มขึ้น
อืม
ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year นะ
โอ้
หุ้นใหญ่ขนาดนี้ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะ
ครับ
แต่ quarter on quarter เนี่ย flat นะครับ year on year นะครับคือภาพที่เรามองเพราะว่าเรามองว่าทั้งปีเขาจะเป็น earning growth cycle เนาะเพราะฉะนั้นถามว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมมัน growth ได้ขนาดนี้ก็อย่างที่เราบอกเลยนะครับ อาร์ พี ยู ที่เพิ่มขึ้นดันรายได้
อืม ครับ
นะครับต้นทุนคงที่อย่างที่เรารู้ว่าพอมันเพิ่มราคาเนี่ยต้นทุนต่างๆไม่เพิ่ม
อืม
พอเวลามันลงก็ทำลายเนี่ยมันลงแบบทีเดียวเลย
อันนี้ก็แสดงว่า Fixed Cost เขาสูงพอสมควร
แน่นอนครับแน่นอนแน่นอนครับเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นภาพของ
อืมครับ
year on year นะครับว่า อาร์ พี ยู เนี่ยมาส่งผลขนาดไหนกับ earning
อืม
quarter on quarter flat เลวร้ายหรือเปล่าไม่เลวร้ายเพราะว่าไตรมาสสองเนี่ยคือไตรมาสที่อ่อนแอ นะครับเมื่อเทียบกับไตรมาสหนึ่งอยู่ละมันเป็น seasonality low
ครับ
นะครับแต่ถ้านักลงทุนดูจริงๆเนี่ย ARPU ในไตรมาสสองเนี่ยยังเป็นภาพ uplift อยู่นะ
อืม
นะครับแล้วทำให้รายได้ของไอ้ตัว ADVANC เนี่ยมันปรับเพิ่มขึ้นประมาณสักเกือบเกือบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ด้วยทั้ง mobile แล้วก็ fixed broadband
ครับ
นะครับเพราะงั้นเนี่ยต้องบอกว่า ARPU พอมันเป็นภาพ uplift เนี่ยมันทำให้ seasonality เนี่ยมันแทบจะไม่มีเลย นะครับภาพเดียวกับ
อืม
True เลยคือไตรมาสสองก็ออกมาดี cost ต่างๆโดน control หมดนะครับก็เลยออกมาว่าในไตรมาสสองเนี่ย earning ADVANC ก็ออกมาแข็งแรงมากๆอยู่ที่ แปดพันหกร้อยห้าสิบ ล้าน อันนั้นคือที่เรา preview ไว้ ถ้าออกมาเป็นแบบนั้นจริงนะครับครึ่งปี ADVANC จะมีกำไรคิดเป็น ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ของ full year forecast แปลว่าอะไรฮะ มี upside
อืม
นะครับเพราะมันไม่ใช่แค่ ห้าสิบ นะ มันไป ห้าสิบสี่ แล้วเราคิดว่าเทรนด์ของ earning เนี่ยน่าจะยังอยู่ในระดับสูงสำหรับ ADVANC อยู่
ครับ
ครับเพราะฉะนั้นเราเห็นแล้วว่ามีโอกาสที่ ADVANC เนี่ยจะมีไอ้ตัวการปรับประมาณการขึ้น ตอนนี้พี่ยังไม่ได้ปรับนะ ขอรอดู earning ไตรมาสสองแล้วปรับทีเดียว แต่ management guide แล้วว่าไตรมาสสองอาจจะต้องมีการปรับ guidance ขึ้น
อื้อฮือ
นะครับอันนั้นคือ message แรกนะ ต่อให้พี่ไม่ปรับนะครับ ถามว่า earning ของ ADVANC growth เป็นยังไงที่เรา push เป็นธีม ปีนี้โต สิบสอง
อืม
ปีหน้าโต เจ็ด
ครับ
นี่ยังไม่ได้ปรับ earning นะ ขนาด ADVANC เป็นหุ้นใหญ่ขนาดนี้โต สิบสอง นี่ไม่ธรรมดานะ
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นถือว่า earning growth cycle อย่างที่เรา push เป็นธีมเนี่ยมันมาแบบนั้นจริงๆนะครับ ถามว่าแล้วถ้าเกิดว่าไตรมาสสองออกมาภาพแบบนี้กำไรแบบนี้เนี่ยเรา expect เงินปันผลเท่าไหร่
อืม
นะครับเรา expect ว่าครึ่งปีเนี่ย ADVANC จะน่าจ่ายเงินปันผลได้อย่างน้อยเนี่ยคือ สี่บาทเก้าสิบ
สี่บาทเก้าสิบสตางค์
ครับแปลว่าณราคาปัจจุบัน ADVANC จะให้ dividend yield ประมาณนัก สองจุดสามเปอร์เซ็นต์
ครับ
ในการถือหุ้น สอง เดือน
อืม แค่สองเดือนนะ
แค่ สอง เดือนเพราะว่าอ่าเอ็กซ์
ได้สองจุดสามเปอร์เซ็นต์
ดี เดือนสิงหาครับเพราะฉะนั้นมาทุกมิติอย่างที่เราบอกว่า
ครับ
ADVANC ตอนนี้มาถูกช่วงก็คือภาพใหญ่ที่เราชอบมันก็มา
อืม
พร้อมกับปันผลเนี่ยพอ earning มันสูงกว่าที่คาดเนี่ยมันกลายเป็นปันผลก็สูงด้วย
ครับ
ครับก็จะเป็นภาพนะครับว่าทำไมเราชอบ ADVANC target ที่เราให้คือ สองร้อยเจ็ดสิบห้า ครับ
อ่ะ นะครับ ก็เป็นการ confirm view ที่พี่บอลเคยมาพูดให้เราฟังย้ำอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นตัว ADVANC หรือตัว True ก็ตาม เนี่ยมันคือ cycle ขาขึ้น แต่ทุกนักลงทุนเนี่ยชอบย้อนกลับมา
ครับ
โอ้โห มันขึ้นมาเยอะแล้ว <laughs> นะฮะ ก็เลยบอกว่าเนี่ยมันแค่จุดเริ่มต้นนะ
ถูกครับครับ
มันไม่ มันไม่ใช่ว่าปลายไม้นะครับ มันคือจุดเริ่มต้นนะครับ พี่บอลบอกว่าขาขึ้นรอบนี้อีกสองปีฮะ
ครับ
นะ อีกสองปีนะฮะ ไม่ ไม่ ไม่สั้นนะครับ
ครับ
แล้วก็หลายท่านเห็น paper บอก ARPU flat เออ ARPU flat เนี่ย อ้าว มันดีตรงไหน พี่บอลก็บอกแล้วอย่าลืมว่าปกติแล้วเนี่ยไตรมาสสองของทุกปีมันคือ low season
Low season
ของธุรกิจมือถือ
ครับ
มันแฟดเนี่ยคือมันดีสุดๆแล้วนะ
ใช่
นะครับมันแฟดเนี่ยคือมันเพิ่มขึ้นเมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าตกใจกับคำว่า
ครับ
อาร์ พี ยู Flat นะครับคืออ่าน paper บางทีมันก็อาจจะไม่เข้าใจ
ครับ
ต้องมานั่งฟังอย่างนี้ครับนักลงทุนนะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องด้วยนะครับวันนี้นักลงทุนนั่งฟังอยู่ตรงนี้นะพี่บอลรู้ไหม
ครับ <chuckles>
หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบเอ็ด
โอ้เยอะนะ
ท่านนะ นี่นี่ไลฟ์สดนะครับ
ครับ
นะครับสี่ช่องทางนะหลายท่านอาจจะเถียงกันมาเอา
ครับผม
YouTube มีแค่หกร้อยนะครับเรามีสี่ช่องนะครับเอาสี่ช่องมารวมกันเนี่ย
<laughs>
หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบเจ็ด
ครับ
ท่านที่นั่งกันอยู่ตรงนี้
ครับ
วันนี้พี่บอลมา confirm ADVANC
ครับ
ถ้าดูจากกราฟนะพี่บอล
ครับ
น่าซื้อมาก
ใช่อย่างที่พี่บอก <laughs> คืออย่างที่พ่อมามันมาเข้าธีมพอดีตรงที่ว่ามันมีปันผลพอดี
ครับ
แล้วหุ้น ADVANC หุ้นปันผล
อืม ครับ
ครับ รวมกับที่โค้ชบูบอกมีเรื่องของ อี เอส เอส จี
อืม
เข้ามาเป็นแบบตัวเอ่อ catalyst พอดี
ครับ
มันก็เลยแบบตรงธีมพอดีครับผม
อ่าทุกอย่างก็มาประจวบเหมาะพอดีนะครับน่าสนใจครับตัว ADVANC นะครับแนะนำซื้อให้ราคาเหมาะสม สองเจ็ดห้า แต่ย้ำว่ามี upside นะฮะ
ครับ
นะครับวันนี้ขอบพระคุณพี่บอลมากๆครับ
ขอบคุณครับอาทิตย์ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ